สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว panida แก้วคูณ รหัสนักศึกษา 661510171 คณะบริหารธุรกิจค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแอปพลิเคชัน Comico เป็นแอปพลิเคชันการอ่านการ์ตูนออนไลน์ยอดฮิตจากญี่ปุ่น เปิดโอกาสให้นักอ่านได้สนุกกับการ์ตูนถูกลิขสิทธิ์ฟรีมากมายกว่า 100 เรื่อง ทั้งจากญี่ปุ่น เกาหลี และไต้หวัน ที่นำมาแปลเป็นภาษาไทย ซึ่งรวมเอาเนื้อเรื่องหลากหลายแนว อาทิ แฟนตาซี คอมเมดี้ โรแมนติก ดราม่า สยองขวัญ และไซไฟ ให้ได้เลือกอ่านอัปเดตทุกสัปดาห์ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้งระบบ iOS และ Android เพียงค้นหาคำว่า Comico Thailand จาก App Store หรือ Google Play ค่ะ ประโยชน์ ผู้ใช้สามารถอ่านการ์ตูนและนิยายที่ทางเว็บอัปได้แบบฟรีๆ และยังสามารถดาวน์โหลดมาเก็บไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะอ่านการ์ตูนและนิยายได้ต้องใช้พาสในการอ่าน ซึ่งเราสามารถได้พาสง่ายๆจากกล่องของขวัญ จากการเช็คชื่อรายสัปดาห์และรายเดือน กลุ่มผู้ใช้ เหมาะกับทุกคนที่หาความบันเทิงจากการอ่านการ์ตูนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ แอปพลิเคชันที่ใกล้เคียง เว็บตูนไทยแลนด์เป็นเว็บที่ให้บริการอ่านการ์ตูนฟรีรายสัปดาห์ ผู้อ่านสามารถอัปผลงานคอมิกของตนเองลงได้ที่แคนวาส กาเกาเว็บตูน เป็นเว็บที่ให้บริการอ่านการ์ตูนฟรีรายสัปดาห์และรายชั่วโมง หน้าตาของแพลตฟอร์มต่างจากเว็บตูนเจ้าอื่นๆ มีการใส่เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวช่วยเพิ่มความน่าอ่านค่ะ จุดด้อย ปัจจุบันลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องต่างๆ ได้หมดสัญญากับโคมิโคและทยอยออกจากตัวแอปพลิเคชันไปที่แอปอื่น เช่น แอปกาเกาเว็บตูนค่ะ การประยุกต์ใช้ 1. สามารถเปิดแอปพลิเคชันและอ่านได้ทุกที่ทุกเวลาในรูปแบบออนไลน์ 2. เรียนรู้การแปลและการใช้ภาษา เพราะเป็นแพลตฟอร์มที่นำเสนอการ์ตูนหลากหลายแนว มีการใช้คำศัพท์เฉพาะทาง เช่น การ์ตูนเกี่ยวกับแพทย์จะมีการแปลคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการแพทย์ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ